Wood Brick House คาเฟ่กลางป่า mood ดีมาก อิฐแดง โอบล้อมด้วยต้นไม้เขียวๆ ที่นี่เป็น pet friendly อู้ฟู่เข้าไปนั่งในห้องแอร์ได้ ตามอู้ฟู่มา เข้าไปดูบรรยากาศข้างในกัน อู้ฟู่ชอบบรรยากาศในร้านเขามาก ถ่ายรูปมุมไหนก็สวย ขนมและเครื่องดื่มที่นี่ ราคาเป็นมิตรมาก กาแฟแก้วละ 60 บาท กาแฟส้มแก้วละ 70 บาท โทสต์ 165 บาท และโทสต์เขาก้อนใหญ่มหึมากินได้ทั้งหมู่บ้าน อู้ฟู่จะพาไปเดินดูในสวนนะ ซุ้มตรงนี้เขียวๆถ่ายรูปสวย บ้านเล็กๆตรงนี้ก็น่ารัก mood ดีสุดๆ อู้ฟู่ชอบมาก ลองไปกันนะ